จีมีแห้งถึง
ถ้าว่าถึงแปดเนี่ยมัน กวงเก่งมันไม่ใช่ถึงแปด
หมายต่อ
ถ้าถึงแปดแล้วก็ยกกันนะ ได้เนาะ
ถ้ากึ่ง
มา
โอเคช็อกโกแลตบอยบ่เสียตรงนี้วันนี้ก็ตาย
เดินเติมเอามาเลย
50 บาท พอกันกา ไหนควิดเหรอ
บีบคอ
นั่นแน่โอ้บ่ยาก
ไล่เหรอ
โอ้บ่เดินต้องเดินนี่แน่
แดงมาแดงอ่ะ
แค่
โดนละฮะ
ต่อมาแรงต่อมา
โอ้โอ้
ได้อีลุ่มได้อีลุ่ม
ป้าไอ้ลุ่มมันเนี่ยขำไอ้ลุ่มดมไอ้ลุ่ม
ว่าแล้ว
54ต่อ
ไปดึงดมมันดู
บัตื้อดังมันก่อน
เอก
54ต่อ54
เอกป้าสาวที่นี่อ่ะ ปัดเอาละเด้อขาวๆมาแล้วเจ้าพ่อ
บีบคอ
ขาวกวางอย่างจะได้
ป้าลุกลุกเอา
แข่งมันเลี้ยวกว่า
มัน
พยายามมันค้ำมัน
ได้ก้อนดีๆล่ะก้อนดีๆก้อนดีๆจืด
อย่างไร
ทีนี้เหมือน
มันเจ็บตัวไอ้ก่อน
เออ
บ่หืนแค่
ขึ้นเลยขึ้นเลยก็ดิขึ้นเลย ขึ้นเลยก็ดิ
ถ้าขามนี่ม้วนพ้อง
เอาขาลงขาลงขาลง เอาขาลงอึ๊บเจ็บหน่อย
2ต่อ32เช่นนี้ได้มา200ละ
อึ๊บ
มา40 บาทต่อ32
อึ๊บ
เสมออยู่เสมออยู่เสมออยู่ โอ้หลังมันมอนมันบีบมัน
ลุดเลยเหรอ
บีบมืน
ลอย
เขาขามบอกก่อนมันหลังมอนแล้วมันจะเขาขามไอ้ไปตีวงนอก
40 บาท
โดนหมด
ในกวงเขาดังๆนะ
ตัวโดนนิบนะ
ได้ยี่ร้อย
ถ้ามันเขาขามมันสบายมาก
ร้อยเนี่ย
มา40
ก็ไก่กวางลิ้นมันหลังมอนแล้วนะเขาขามมันแข็ง
32ต่อ32มีแห้งแล้วนี่
สองไม่ไรเด้อสอง
เดี๋ยวเขาขามก็หัว
แห้งไปก็
หลังมอนที่นั่นนะ
32ต่อ
ถอดเขาขามกันลูก เอา
ไปเลย32 32ร้องเลย
ไปเลย
ร้องปีร้องเลย
แตกเลยเว้ย
ร้อยเนาะ
อีกา
เอาวะ
ครับผมครับ
เอากระเป๋า
มา
ร้อยเลยนะ
มา
ร้องให้ร้อยเลยนะ
ผมแดงนะ
เสมอแล้วนะเสมอได้ครับ
จะ32
เปิ้น32แล้วตัวเองยังเสมออยู่บ่เข้าใจ
ไม่แห้งอ่ะ
งง
โอ้ยเร็วเว้ย
ไหวแล้ว
ร้องต้องไปเสมอเนี่ยลุง
มันจะกล้า
กวางเก่า
แล้วแต่ราคาเล่น
อย่าไปประมาทกูต่อสู้
ว่าแล้วว่าแล้วหลังมอนล่ะมันชื่อกวางเก่าบัดกลางใหม่ก็
รอดไหม
นั่นแหละก็
2 3 4
พวกเขาก็บ่วิ่ง
บัท้าแหละบัท้าแหละขอเขาขามเด้อจ้างมันบีบเด้อ
ทำปิดปิดบอดจ้ะ
ยับเปิดขนาดนั้น
พอกับมันดึงเนี่ย หนีบกัน
มันเป็นกวางขามชนะขามตลอด
เจ้
ามันบอก
แหมขามนี่ละเบาแล้ว เจียดเด้อ ขามลูก บีบบีบเด้อ
มันบ่สวก
ปืนมันสั้น
เนาะ
เขาขามขามปืนหัวยาวอ่ะ
ไปไปลูกไปแล้วอยู่แล้วลูก
ปืนมันกะเงี้ยกะเงี้ย
อันนี้คำในน้ำครับ
ในน้ำก่อน
มือแดงมือแดงมือแดง
ต่อน้ำเงินต่อ 10
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
ไล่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 
อ้าวหนึ่งแล้วเอา
กันจะไปรู้กัน
หนึ่งสองสาม
มันดีคนละอย่าง ตัวหนึ่งนอกตัวหนึ่งใน เท่ากันไปดึง
มันดึง
10 ต่อให้อย่าร้อง
เอ้ย ไปเจอไอ้สดๆ แบบอีกกี้นี่เรียบร้อย ไอ้ที่นี่นะ
เอ๊ะ มันเหินอีกแล้ว
เออ แต่ว่านี่
มันเป็นกวางขามธรรมดา
มัน
บ่ แต่แล้วมันต้องหมุนลงกะ
เออ มันเหินแต่ว่านี่
มันติดใส่เอฟกองป้อน
เอาละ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  กำกับผิวอะ
ขามเหีย
ไหลเข้าไปกะลูก ย่างเข้าไปกะ หัวล็อกกะ
เออ
โอ้ย ลูก แผลดีๆ ปะ
บิดออก
ต่อ 5 ต่อ 5 น้ำเงินต่อ 5 ไป เอาก่อน ทำเหมือนกันนะกะ
เออ ทำมันอย่าง
5 ต่อ 5 มาเซา
เออ เซา
ซามาเซา
เพราะว่าเสมอกันไว้
มันบ่ซัวกันเลยอะ
ว่ากันแล้ว ถ้าเสมอไว้นับ
เนี่ย
ที่ไปต้องไปดิ้นกันเลย ไอ้ไปดิ้นกันนะ นั่นแหละ
โอ้ เออ โอเค
เป็นยังไง
กินกาแฟโม่
โอ้ กินสองอันกะ กินสองขวดกะ
ดิน
จุด โอ้ย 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 ปวดหัวก็กวางเองแซ่บเปิ้นหนี ไปขอเปิ้นอยู่
ได้หนึ่งลุ่มแล้วเหรอ
มาเนี่ย
สองแล้ว หนึ่ง หนึ่ง
นอก สอง ต้องอยู่ตรงเพ ลุ่มแหลก
ระวังนะ
ได้ลุ่มเดียว
มันดีคนละอย่างเนาะ
ตอนแรกกี้มันนับตะกี้
โอ้ มันต้องอยู่ได้ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อหน้าต่อ 5 1 ถึงกันนะ อยู่ด้วยได้ ต่อหน้าต่อ 5 1 อะ ตอนนี้ใครร้องก็ร้องเนอะ เนี่ย จัดการนะ
เก็บใส่ถังไว้กึ่ง ใส่กระติกไว้
โอ้ นี่ก็บ่ไล่
เหมือนเดินไปอย่าง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง โดนไปหนึ่งละ
โดนหนึ่งอยู่
บ่ไล่ ขามได้จัดเก่งเนาะ
มา
เข้าก็เอก
มันเท่ากว่าง
ของผมเนี่ย
กวางเอกไม่เข้าอีก
กวางเบียร์ตัวนี้
ถ้ามันยังคงลุ่มอยู่นะ แล้วก็
นอกมันไรยังหอบไปของเขา
นอก
นอกกันเปิ้น
เฮ้ย กำนี้บ่เฮ้ยมันเหนียวอะ
ตัวละดึง
เออ มันดึงมันจะนี่นะ
นอกก็บ่เก่งเนาะ เก่งขามเนาะ
เก่งขามมันเนาะ
แล้วเราใส่ละกู แค่นี้รู้ยังอยู่
นอกไปเซ็ตเขาอะ นอก
โดนแล้วนะ
นอกกว่าตันเขา ต่อ 5 อยู่
สมเด้อ
ต่อ 5 อยู่นะ
ถอยตั้งขามเลย
เอาตัวครับพี่
ตอนนี้นะบีบไปได้ เออ นั่นกา
นอกเก่ง นอกอะบาน
โอ้
ได้ตังค์ก่อนเลย
ตกก่อนไปเป้นี่
มันงอนน่ะ
ถ้ามาค้ำด้วยมันก้านของเขานะ
เนี่ย
ก้าน
ไปส่งไปดิน
บอกอุ้มจงมีปัญหามันก็
ก้านขามแตกเพี้ย
เนาะ
ดอกแหลง
เนาะ
ลุ่มเดียวอยู่เนาะ
ลุ่มเดียวอยู่
สบายมากลุ่มยก
เดิมสองลุ่ม
เสมอกันยกมา
อ๋อนี่เป็นนับต่อไปเลยครับ
นับต่อครับนับต่อไปเลยเลย
เสมอกันยกมา
นับไหมมันยุ่งยากครับสมัยนี้นับต่อเนื่องเลยมันเถียงกัน
แม่น
ยา
โอ้หามือหา
หมดช่วงค้างเลยเนาะ
มันบอลศูนย์นะถ้ารับตัวเนื่องนะแป้กันหมดอ่ะ
อันได้มันเถียงกัน
จนนับจน
เอาแล้วเหรอแป้แล้วเหรอแป้แล้วเหรอ5 ต่อ 5น้ำเงินต่อ5เร็ว
ตันมันต้องยืมได้ ขอตันกันด้วย
ต่อห้ามาเช้า
มันจะหมดอันนั้นนะ
เขาก้อนหนาความไปเปรียบหนาพ่อเป็น
ลองห้ายกผมเช้า
ปะโทษมัน
ต้องบอกเปิ่นอย่างดีต้องบอกเปิ่นโอกาสเลย
ต่อ2เลยวะ
สามกติกานี่ต้องบอกเขาหมดเลย
สองได้กินมันสาม
เอ้ยงับขาหน้าล้อขาหน้าเอ้ยล้อล้อขาหน้านักๆเลย
ลองสองให้เช้า
เออ
ว่ายกนะ
ผมว่าได้กินนะแกอยู่บดี
ลองไปยก
เอาจนใน
ตังร้อยแล้ว300
ขาสองขาสองนึกขาสองแล้ว
ล้อขาหน้าเนี่ยขาหน้าเนี่ยเออได้ละจื้อเดี๋ยวล้อขาหน้า
เดินขาเดียวเดินขาเดียว
ล้อขาหน้า
มันห้าวป๊าบ
ขาหลังทำงานแล้ว
ปั๊บขาหน้าเนี่ยปั๊บขาหน้าเนี่ยลูกเออละตั้งกันตั้งกัน
นักเอานักเอาลูกนักเอา
นักขาหน้าเนี่ย
สาวพอละแล้วก็ไปกล้าเขาใส่กล้อง
ขามนั่นมัน
มาลูกมาออกแล้วซุปขำขำคอ
ดีๆ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนนี่ขอไปสักสองสามรอบวัน
ขามดีๆกัน
ตั้งกับล้างไปก่อนนะ
กูห้าปานขึ้นเลย
กวางอันนี้
ขยักอันนั้น
กวางอะไรอย่าง
เออบ่นไว้ผมค้ามป่ะมีปัญหาละก็ได้ต่อ
สู้แล้วเนาะ
น้ำเงินต่อ5อยู่นะ
ที่มันดังต๊าบอ่ะนะ
พยาไปครับ
เออตาจีเนี่ย
ห้ามขามตรงห้ามขามตรง
ตาจีเนี่ยมันเหลือละ
ถ้าขามนี่มันก้านเป็นยังละ
ตาจีเนี่ยมันเหลือละตาจีเนี่ยมันเหลือละตาจีเนี่ยมันเหลือละ
ยาวลูกยาว
ไปหาหน้าน้อยนี่ขามเห็นไหมเหงาเว้ย
เอาพะลุ่นไอ้60ดีว่ามั้ง
ตาจีเนี่ยมันเหลือละ
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนฟังเตี้ยออกก่อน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 
ตัวอยู่
ออกก่อน
อยู่แล้วบ่เฮ้ย
เอาละ
มันช้า
หมดละ
อยู่ไปบนอ่ะ
เอาลูกไป
ขามเนี่ย
เออลุกไปมา
เฮ้ยเอกเฮ้ย
เอออีกอะหูจักลบจักลีกันว่ะ
สาวบาทอ๋อ
ใจไปยังไม่ต้องเก็บนะสูสวน
เออจักลบจักลีขาสองไว้
หนีแล้วนะ
นักขาหน้านักขาหน้า
จักลบจักลีไว้
นักขาหน้า
ลองห้าลองห้า
ขาสองแล้วขา
หน้านี่แหละขาหน้าน้องพอกตันๆนี่แหละ
ลุก
ว้าวเฮ้ยมา
สู้แล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสาวข้างหลังเลย
เฮ้ยต่อสองโยน้ำเงินต่อสองเฮ้ย
เออบ่ต่อแล้วบ่ต่อแล้วสู้เลยละ
เอาเร็วน้ำเงินต่อสองเงินต่อสอง
ลอง
เออเล่นไปเลยละ
ง่วงนอน ง่วงนอนได้ใช่ไหมครับ
ไหลค้ามก่อนไหลค้ามก่อน
จะได้ก็ได้ผม50 บาทเหรอ
ได้50 บาทแล้ว
เออ50กับ
แม่น
เจ้าอ่ะ
เสมอ100
เออ50กับเจ้า
เจ้าอะไรจะได้
อยู่ได้ละ
เจ้าผมเสมอ100
อยู่แล้ว
ถ้าผมชนะผมก็ได้100เนี่ย
ขึ้นแล้วเนี่ย
เสีย100
ถ้าชนะเจ้า
เออ
มันตึงมาเลย
มันมาโดนขาเนี่ย
กวงมันมาโดนเที่ยวได้
ถ้าชนะผมก็ถึงได้50อีดี
เจ้า
เมื่อกี้โดนไปหนึ่ง
เจ้า
ก็เสมอ100เป็นร้องสอง50เป็น100อ่ะถ้าก็ผมชนะเจ้า แต่ถ้าผมก้านผมเสีย50เจ้าเขาเสีย50แบบผมอ่ะ
ไม่หรอ
ก็แม่นนะแก
ที่หาฝากไว้ที่เลยนะ60นะนี่ต้องทำสองมือเลย
มันได้เชียง
ตึ้งเหมือนเสียงละ
เดี๋ยวมาเชียงเดี๋ยวคืนไง
3-4แล้วนี่ แหม
ขาย
เออถ้าขอเดี๋ยวยก มันนักขำแหลกเลย
นักเนาะ
ขำแหลกคำเดียวเว้ย
มันตันแน่มันเต็มเต็มเนี่ย
เว้ยมันห้าว
คำแหลกข้าวลุกเลยอ่ะแตกอ่ะ นักคำเดียวกวง
แป๊บ
เออออกก่อน
ออกก่อนออกก่อน
พี่ไม่นำมันยังหยั่งนะ
งับขาหันงับขาหันขาหน้าเนี่ย เอาละดักเข้ามาดักเข้ามาดึงเข้ามากะ ดึงมันเข้ามากะ
เอาจะถอยกันนั่น
ถ้ากลับนี่
มันบ่สวงมันบ่
เบียบ
ใครกินตังค์นะ
เด้อ
ฮะ
มันบ่ใครได้ไฟ
เฮ้ยการนอนแบบนี้เลยเนี่ย
บางไม่บางเหงาขามเพลงเสร็จอู้ดังเพี้ยว่ะกง
ร้อยละ
ดิ้นโนขามเลยเหรอ
ผมยาวนี่
แต่หน้าเป็นไงหน้าจนใหญ่ขนาดนั้น
เล่นออกสองข้างก่อนนะสองครั้งก่อนนะ
สองลุ่มเลย
ลุมเดี๋ยวแต่ข้างแหลกนับไง
เอาเนี่ยจางเราเฮ้ย
สองข้างแล้ว
จุบ
ขาสองขาสองเอาขาสองก็ได้ซ้อหากับขาปืนเลย
เออเปิดมาเตียวแล้วเนี่ย
ซ้อหากับขาสองเข้าไปควาย
มาเลยเดี๋ยวเขาจะเสมอแดงแล้วเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้
ห้อยไปควายเต็มๆแล้วมีห้อยไปควายเต็มๆแล้ว
สามล้องสามล้องสามล้อง
สาวหนึ่ง
สามล้องสามล้อง
สองล้องสองไม่ได้ต่อพ่อง
เรียบร้อย
มาเลยมาเลยมาเลย
ขาฝั่งนี้
เขาซื่อ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
กวงนี่มดครับใจพลังคำเดียว
หนีบคอก่อนหนีบคอก่อน ยกก็เหียยกก็เหีย
หลายบุญ
ยกก็เหียเช่นสองข้างแล้ว
ข้างเลยเฮ้ย ตามเลย
ขาละนอกก่อนนอกซ่อมจะน่วมมันนอกเลยเป็นเขา นอกไปสู้จะได้ซักครับ
มันดึงให้แน่
ดึง
ตัวคนนี้มันท่าทายเนาะ
เปิ้นก็บ่จับขาตัว
ท่าทายเนาะ